ช่วงนี้จะพาไปดูธุรกิจอีกประเภทหนึ่ง
ครับ อืม อืมทำอะไร
ของสีไทยซุปเปอร์แวร์
อืมถ้าพูดถึงสีไทยแล้วก็
ธุรกิจขายตรง
นะถ้าพูดถึงสีไทยแล้วนะก็ต้องยอมรับเลยนะเขาเก่งทั้งทางด้านพลาสติกใช่ไหมแล้วตอนนี้กำลังรุกธุรกิจขายตรงอีกอืม
ค่ะ ใช่ค่ะคือสีไทยเนี่ยของคุณสนั่นอังอุบลกุลอย่างที่เรียนไปแล้วไม่ดังเฉพาะในประเทศเท่านั้นดังระดับโลกนะคะใครๆก็รู้จักผลิตภัณฑ์ของสีไทยจนกระทั่งพอสีไทยออกมาเนี่ยจำได้ว่าเคยคุยกับคุณสนั่นคุณสนั่นบอกว่าเมืองจีนก๊อปเลย
อืม อืม อ่าฮะ เหรอ
ผลิตภัณฑ์ <laughs> คือดังระดับอินเตอร์ขนาดนั้นแต่ล่าสุดนะคะก็คือไปทำธุรกิจขายตรง
อ่า
S Nature เป็นธุรกิจเครื่องสำอาง
ที่เอาพวกมังคุดใช่ไหมเออมาทำ
มังคุดค่ะเพราะฉะนั้นแบรนด์ก็จะเป็นสีม่วง
อ๋อ
แล้วก็มีตั้งแต่ตัวบำรุงผิวไปจนกระทั่งถึงเครื่องสำอาง
อ่าฮะ อืม
อันนี้ก็มีการเปิดตัวตอกย้ำแบรนด์กันอีกครั้งหนึ่งที่โรงแรม Miracle Grand นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ อืมอืม
ถือว่าต้องมีการย้ายสถานที่จัดงานกันมากที่สุดอีกงานหนึ่ง
<laughs>
นะคะเดี๋ยวก็หลบหนีความชุลมุนวุ่นวายแล้วก็เปิดตัวผู้บริหารใหม่ด้วยไปชมกันค่ะ
ครับ
บริษัทศรีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนมีประวัติอันยาวนานและเข้าสู่ปีที่ สี่สิบเจ็ด ในปีนี้ โดยได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงงานการผลิตสินค้าพลาสติกที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย มีสินค้าหลากหลายชนิด ซึ่งในปีนี้มีการขยายการผลิตโดยติดตั้งเครื่องเป่าขวดพลาสติกเพิ่มขึ้นอีกด้วยนอกจากนี้สีไทยยังเป็นโรงงานผลิตเมลามีนประเภทจานชามและเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งนอกจากจะเป็นผู้นำตลาดในประเทศแล้วยังส่งออกไปจำหน่ายยังตลาดต่างประเทศอีกกว่า หนึ่งร้อย ประเทศในปัจจุบัน โดยมีโรงงานตั้งอยู่ในประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เวียดนาม อินโดนีเซีย และสำนักงานที่อินเดียและเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สีไทยได้เปิดธุรกิจใหม่อย่างเป็นทางการ นั่นก็คือธุรกิจเครือข่าย S Nature ซึ่งมีการตั้งเป้าหมายการขายไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาทในปีแรก สองร้อย ล้านบาทในปีที่สอง และ หนึ่งพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีผลิตภัณฑ์รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก รายการ แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ได้แก่กลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อถนอมผิว กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ในครัวเรือน และกลุ่มผลิตภัณฑ์อื่นๆ โดยมีพันธมิตรที่สำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ซึ่งคุณสนั่นอังอุบลกุลเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ และได้จัดตั้งโครงการจากหิ้งสู่ห้าง ซึ่งเป็นโครงการต้นแบบในการประสานความร่วมมือของภาคเอกชนกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีแห่งนี้ในการใช้สารสกัดจากมังคุดภายใต้คำขอสิทธิบัตร การแปรรูปมังคุดแบบครบวงจร เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์และส่งเสริมให้เกิดสินค้าคุณภาพสูงระดับสากล ซึ่งมีผลงานการวิจัยมากมายที่เหมาะจะนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงต่อไป
ขณะนี้นี่เราเห็นโอกาสเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ ว่ามันมีการขยายตัวไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยแต่ทั่วโลกด้วยฉะนั้นในเมื่อปีกว่าที่แล้วมาเราก็ได้มีการเริ่มทำธุรกิจ แบบ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ โดยมี สี่ กลุ่มลูกค้าด้วยกัน คือพวกอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว เครื่องสำอาง และก็เครื่องใช้ในบ้าน อย่างเช่นพวกยาสีฟัน ผงซักฟอกต่างๆ และเรามีความมั่นใจว่าธุรกิจอันนี้จะขยายได้อย่างรวดเร็วมาก เพราะว่า ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่เกษตรกรรมยังเป็นอยู่ของประชาชนส่วนใหญ่ และเราก็ได้สามารถที่จะเอาผลงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องสารสกัดจากมังคุดนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มาทำเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว เราเรียกว่าทำโครงการจากหิ้งสู่ห้าง และที่ออกสู่ตลาดนั้นได้รับการตอบรับที่ดีมาก เนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นมีชื่อเสียงนะครับเกี่ยวกับเรื่อง สินค้าตัวมังคุด โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นอเมริกา เราก็สามารถที่จะขยายครับ ธุรกิจอันนี้เนี่ยไปสู่ในประเทศทุกภูมิภาค แต่ในปีนี้เนื่องจากคุณบัญชามาร่วมทีมกับผมนะครับฉะนั้นโอกาสที่เราจะสามารถจะขยายได้ก็คือประเทศที่ใกล้เคียงก่อนหรือเพื่อนบ้านอย่างเช่นพม่าลาวเขมรเวียดนามหรือในอินโดนีเซียทันทีได้ครับ
มาถึงวันนี้นับเป็นก้าวสำคัญที่สุดก้าวหนึ่งของบริษัทศรีไทยจำกัดมหาชน ในการส่งเสริมและผลักดันธุรกิจ S-Nature ให้ก้าวสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยได้คุณบัญชาเหมินทคุณ มาร่วมงานกับบริษัท ในตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการด้านธุรกิจเครือข่าย S-Nature เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจให้เจริญรุดหน้าสู่วิสัยทัศน์ที่ว่าธุรกิจเครือข่ายไทยสู่ธุรกิจเครือข่ายสากล ซึ่งจะสามารถเป็นจริงได้ด้วยพื้นฐานที่แข็งแกร่งของศรีไทย ที่มีสาขาทั่วประเทศถึง สิบสี่ สาขา และกำลังจะขยายเพิ่มขึ้นอีก สี่ สาขา โดยมี สาม สาขาตั้งอยู่ในจังหวัดชายแดน เพื่อเป็นการรองรับการขยายตัวสู่ประเทศลาว พม่า และเขมร โดยในปีหน้า S-Nature มีแผนการที่จะขยายธุรกิจออกไปอีก สี่ ประเทศ ได้แก่ เวียดนาม อินโดนีเซีย อินเดีย และมาเลเซีย โดยคุณบัญชาจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจนี้ด้วยผลงานที่โดดเด่นและได้ผ่านงานธุรกิจเครือข่ายมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี
ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของ S-Nature เนี่ยนะครับ เราก็ยังต้องให้ความสำคัญในเรื่องของโครงการหิ้งสู่ห้าง นะครับซึ่งเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวที่เป็นสารสกัดจากมังคุดนะครับอันนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าวิทยาเขตธนบุรีกับบริษัทศรีไทยโดยมีการวิจัยพัฒนาสารสกัดจากมังคุดเนี่ยแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นำเสนอผ่านเครือข่ายของ S-Nature ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับทั้งการที่เราสนับสนุนมหาวิทยาลัยในเมืองไทยการที่เราเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรเนี่ยได้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ ผลิตผลนะครับการที่เราเปิดโอกาสให้สมาชิก S-Nature เนี่ยได้นำเสนอผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยให้กับลูกค้าและนอกจากนี้เนี่ยยังการเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงที่ผลิตโดยคนไทยครับ
พักกันสักครู่ค่ะพี่หนุ่ยจากทันโลกเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับอืม อืม ครับวันนี้เราก็จะพาไปหลายที่หลายมุมเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าปัญหาการเมืองมันมาป่วนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหนักขนาดนี้
อ่าฮะ ครับอืมก็ต้องไปทำบุญด้วย
แล้วก็
<laughs> เห็นว่าทัวร์ท่องเที่ยวทัวร์ทำใช่ไหม
ใช่ค่ะไป
<laughs> เออ
หาทางเร่งรณรงค์ให้คนออกมาเที่ยวกันดีกว่าแต่จริงๆคนยังเที่ยวกันอยู่นะคะเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลายท่านเลยทีเดียวหลบหนีความวุ่นวายจากกรุงเทพหลบหนีจากเคอร์ฟิวออกต่างจังหวัดนะคะหลายท่านมีบ้านพักอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่ก็ไปหาที่เที่ยวอันนั้นหมายถึงคนที่สามารถทำได้คือมีกำลังซื้อ
ครับ อืม อืม ครับ อืม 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 อืมอืม
นะคะแต่ว่าประชาชนทั่วไปถ้าหากว่าอยากจะเที่ยวอย่างไม่แพงมากประหยัดแล้วก็ผ่อนคลายเที่ยวที่ดีๆช่วงหน้าก็อย่าลืมติดตามเดี๋ยวพบกันในช่วงสรุปข่าวท่องเที่ยวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ค่ะ
ครับ อืม ครับ
แต่สิ่งที่สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกังวลมากยิ่งกว่าการที่นักท่องเที่ยวหายไปรายได้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวหายไป ก็คือการหยุดกิจการของผู้ประกอบอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งรายเล็กรายใหญ่
เอส ซี บี Beyond Platinum บัตรเดียว อัปเกรด สิทธิประโยชน์มากมาย อัปเกรดคะแนนสะสมสูงสุด สี่ เท่า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมศกหน้า เอส ซี บี Beyond Platinum Always Upgrade.
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher and Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกข่าวท่องเที่ยวกับ Travel News Network ที่นี่ที่เดียวเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่